ไม่อยากกินยา finasteride ไม่อยากหยอดยา minoxidil หรือใช้ยามานานแล้วไม่เห็นผล น้องๆไขมันนี้ช่วยได้อย่างไรคลิปนี้มีคำตอบ ฮอร์โมน ที เอช ที ทำให้มีการบางตัวหรือเส้นเลือดเนี่ยไปเลี้ยงบริเวณรากผมเนี่ยน้อยลง หนึ่งในเทคนิคที่เราใช้นะครับให้น้องๆไขมันพวกนี้เข้าไปช่วยแทนการทานยาเนี่ยเขาทำงานยังไงนะครับอย่างแรกเนี่ยเราจะเอาไขมันมาก่อน เห็นน้องๆไขมันนี่นะเดินทางออกมาจากร่างกายของเราเอง เซลล์พวกนี้เป็นไขมันเรียกว่า normal fat นะฮะหลังจากนั้นเราจะมาผ่านการกรองเป็น micro fat และถ้าสุดท้ายเนี่ยที่เราจะได้มาเนี่ย เราจะได้เรียกว่า nano fat เป็นไขมันที่ละเอียดที่สุดนะฮะถามบอกความเล็กท่านแค่ไหนประมาณ ห้าร้อย ไมครอนนะครับหลังจากที่เราฉีดน้องๆไขมันพวกนี้เข้าไปเนี่ยเขาจะมีการกระตุ้นให้เลือดหรือเส้นเลือดเนี่ยไปเลี้ยงที่หนังศีรษะ ต้านกับฮอร์โมน ดี เอช ที ทำให้รากผมเนี่ยฝ่อตรงนี้เนี่ยน้องๆไขมันช่วยคุณได้นะครับไม่ต้องทำบ่อยนะครับทำหนึ่งครั้งรอดูผลที่หกเดือนสุดท้ายผลลัพธ์เนี่ยมากกว่าหนึ่งปีนี่คือหนึ่งในหลายเคสที่ประสบความสำเร็จนะครับ